ก็ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกแล้วก็เจริญในธรรม แม่ชีญาติโยม เราก็ได้ทำวัดสวดมนต์จบไปแล้วเนาะ จากนี้ไปก็ พูดคุยธรรมะประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อกี้ ที่นำสวด อภิณหปัจจเวก นะที่ได้กล่าวถึงว่า คนเราเนี่ยมีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา แล้วก็ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รัก เป็นธรรมดา ตรงนี้ก็เป็นความชัดเจนนะว่าเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยจะต้องเป็นไปตาม อย่างที่ว่านี้ อันนี้ก็คือมันก็เป็นหลักความจริงอย่างหนึ่ง นะเป็นความจริงที่ต้องประสบ เนี่ยพวกเราที่มานั่งอยู่ต่อหน้าต่อตาตอนเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยจะต้องประสบกับความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก สูญเสียของรัก แน่นอน อันนี้คือเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องเป็นทุกข์กัน นะ เกิดมาแล้วเนี่ยต้องเป็นทุกข์กับเพราะเหตุนี้แหละเหตุแก่เจ็บตายพลัดพราก เป็นความทุกข์ ทุกข์จริงๆนะ ทีนี้ผู้ที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ฟังธรรมะไม่ได้ เรียนรู้ นะความจริงนี้ก็มีอยู่แต่ว่าเจ้าตัวเขาไม่รู้ว่าจะต้องประสบ แล้วก็ประมาทนะเพลิดเพลินสนุกสนาน โดยที่ว่า ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ไม่ได้รู้เรื่องนี้ ทีนี้พวกเราก็นับว่าก็เป็นผู้ที่มีวาสนานะมีความ โชคดีอย่างหนึ่งที่ได้เกิดมาที่ ได้ยินคำสอน คำที่พระพุทธเจ้าได้พบความจริงข้อนี้แล้วก็มาบอกให้เราทราบกัน ทีนี้เมื่อบอกมาให้บอกให้ทราบแล้วเนี่ย ทางที่จะให้พ้นเนี่ยนะเรียกว่าให้พ้นจากความแก่ให้พ้นจากความเจ็บให้พ้นจากความตาย ให้พ้นจากการต้อง สูญเสียสิ่งที่เรารัก ทำได้ยังไง มันก็มีวิธีนะ วิธีที่จะให้หลุดพ้นเนี่ย พ้นจากความเกิดคือหมายความว่าต่อไปไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว เมื่อไม่เกิดจะต้องไม่ต้องมาประสบกับความแก่ไม่ต้องมาประสบกับความเจ็บ ไม่ต้องมาประสบกับความตาย หนทางนี้มีอยู่ ซึ่งพระพุทธองค์ท่านก็ได้พบหนทางนี้มาแล้วแล้วก็มาสอนมาบอกให้พวกเราปฏิบัติตาม ทีนี้พวกเราถ้าเป็นผู้ที่เรียกว่า ไม่ดื้อนะ <laughs> ไม่ดื้อ ฟังท่านแล้วนะแล้วก็ไปปฏิบัติตามก็จะพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายได้ หลวงพ่อก็ไม่แน่ใจว่าพวกเรานี่เนาะ หวังจะเกิดในชาติหน้าอีกหรือเปล่าหรือว่าเอาละชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้ว คิดว่านะบางคนก็ยังมีอยู่คือ หลวงพ่อเคยเห็นนะบางทีการที่ไปอธิษฐานบางทีบางคนก็ไปอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูปอะไรเงี้ยนะ โดยเฉพาะคนที่รักกันนะเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นแฟนกัน นะแล้วก็ไปอธิษฐานต่อพระพุทธรูปว่า ชาตินี้เราได้พบกันแล้วเนาะแต่ด้วยความรักความห่วงใยความผูกพัน ก็มีการอธิษฐานทางจิตว่าชาติหน้า หมายความว่าชาตินี้ถ้าเราตายไปแล้วเนี่ยชาติหน้าขอให้เราได้เจอกันอีกได้พบกันอีก โยมดูที่อย่างนี้แสดงว่าผู้นี้ ยังมีความปรารถนาที่จะเกิดในชาติต่อไป นะ ทีนี้เราโยมเห็นแล้วว่าการเกิดทุกคราวเนาะ มันก็ต้องเป็นทุกข์ร่ำไปแต่ด้วยความไม่รู้ของเขา เขาก็เลยปรารถนาที่อยากจะเกิดอีก นะ หรือบางคนพวกเรา มันก็มีในเรื่องของการทำบุญ การทำบุญให้ทานเนี่ยเวลา ให้ทานก็มีการอธิษฐานจิตเหมือนกันว่า ชาติหน้า <laughs> พูดถึงชาติหน้าอีกแล้วนะถ้าได้เกิดมาขอให้เราร่ำเรารวย นะ อันนี้ก็ยังไม่เห็น โทษ ภัยจากการที่ต้องไปเกิดต้องมีเป็นต้องเกิดมีความทุกข์ก็เลยอธิษฐานทำนองว่า ขอให้ได้เกิดอีกนะ สิ่งเหล่านี้นี่มันเป็นความไม่รู้เป็นความหลงผิดคือไปหวังแต่ชาติหน้าชาติหน้า แล้วก็มีเคสอื่นๆอีกมากมายนะที่มีการ ขอให้เกิดชาติหน้าเนี่ยมีเยอะมาก ทำไมต้องอธิษฐานแบบนี้ก็เพราะความไม่รู้ เพราะความไม่รู้ แล้วทำยังไงถึงจะให้รู้นี่ไงก็ต้องมาศึกษา หลักพระธรรมคำสอน ทีนี้เนื่องจากว่า เรามากันที่นี่เพียงไม่กี่วันแล้วหลวงพ่อก็พูดตรงเนี้ย เพียงใช้เวลาไม่กี่นาทีถ้าจะหลวงพ่อพูดให้ครอบคลุมทั้งหมดว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรอะนะ มันพูดกันไม่ไหวหรอกมันเยอะมากแต่ว่าเอาที่เป็นหลักๆนะ หลักๆที่เป็นหนทางเพื่อที่จะออกจากทุกข์นะเพื่อพ้นทุกข์ในชาตินี้ นะ นี่คือหนทางนี้ก็คือสติปัฏฐานสี่ นะ สติปัฏฐานสี่เนี่ยคนบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง ก็ย่อๆนิดหนึ่งแล้วกันเนาะสติปัฏฐานสี่คือที่ตั้งของสติมีสี่ฐาน ฐานที่หนึ่งคือฐานกายนะฐานกายก็คือเนี่ยร่างกายของเรานี่แหละ เป็นทางที่จะฝึกนะ ด้วยใช้ให้มีสติมารู้ที่ฐานกาย แล้วก็ต่อมาฐานเวทนานะและต่อมาก็คือฐานจิตแล้วก็ฐานธรรม ฐานธรรมะ มีสี่ฐาน ใครจะฝึกจากฐานไหนก็ได้โดยเพราะว่าสี่ฐานเนี่ยมันสำคัญมันเท่าเทียมกันหมดเพราะว่าแค่รู้ฐานเดียวมันก็สามารถรู้ได้ครบสี่ฐาน แต่ที่วัดป่าสุขโตเราเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการฝึก มีสติให้รู้กายก่อน นะเพราะว่ากายเนี่ยก็คือร่างกายนี่แหละเนาะคือฝึกสติ ให้รู้กายก็คือรู้ตัวรู้ที่กาย วิธีฝึกยังไงก็คือเอากายที่มีอยู่เนี่ย มาเจตนานะเจตนามีอะไรบ้างเช่น เวลาเดินจงกรมนะก็ต้องมีความตั้งใจมีการเจตนาที่จะเดินนะ เมื่อเดินเนี่ยขณะที่กำลังเดินเนี่ยก็ให้รู้สึกตัวว่าตอนนี้ กำลังเดินอยู่ นะเมื่อเดินก็ให้รู้ว่าเดิน อันนี้ก็มาเป็นฐานของการฝึกได้ แล้วก็อิริยาบถต่อมาเช่นที่สามารถฝึกได้ก็คือ การนั่งนะตอนนี้ปัจจุบันพวกเรากำลังนั่งอยู่ เมื่อนั่งอยู่ก็ให้รู้สึกตัวว่าตอนนี้ขณะนี้นะ กำลังนั่งอยู่ ตอนนี้นี่ถ้ารู้อยู่ว่ากำลังนั่งขณะนี้พวกเราก็มีสติแล้ว และต่อมาเมื่อยืนเมื่อเดิน นะ เมื่อเดินแล้วเมื่อยืน ขณะใดก็ตามที่กำลังยืนอยู่ ก็ให้รู้สึกตัวว่าตอนนี้ กำลังยืนอยู่ แล้วก็การนอน นะขณะใดก็ตาม ที่กำลังนอนอยู่ก็ให้รู้ว่าตอนนี้กำลังนอนอยู่ เห็นไหมนี่คือการแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็คือชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง เพราะว่าอิริยาบถเดินยืนนั่งนอนเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อก่อน ผู้หมายถึงว่า ผู้ปฏิบัติอะนะตอนนั้นเรียกว่าผู้ปฏิบัติก็ได้คือไม่รู้ข้อนี้ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน จะจงใจเดินจะ จงใจนั่งจงใจนอนอะไรก็แล้วแต่มันก็มีอยู่แล้ว เพียงแต่เติมเข้าไปนิดเดียวว่าตอนนี้กำลัง อยู่ในอิริยาบถใดก็ให้รู้ว่าอยู่ในอิริยาบถนั้นๆนะ มันไม่ยากเลยไม่ยากเลยเพราะว่ามันมีจริงๆทีนี้ที่เราทำไมเราต้องมาฝึกเข้มทำไมต้องมาฝึกแบบต้องมาฝึกที่วัดทำไมต้องมาฝึกที่นู่นที่นี่ เพราะว่าการที่มาเนี่ยเบื้องต้นบางทีก็คนเขาไม่รู้ไงว่าวิธีฝึกแบบไหนก็ต้องมาที่วัดก่อน พอมาที่วัดก็ครูบาอาจารย์ก็แนะนำเนี่ยอย่างที่เราฟังเทปบ้างฟังอะไรต่างๆเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านสอนท่านก็แนะนำว่าการฝึกก็คือฝึกแบบเนี้ย ทีนี้พอเราเข้าใจวิธีฝึกแล้วเนี่ย เมื่อเรากลับบ้านเราอยู่ที่ไหน อิริยาบถทั้งสี่เนี่ยมันก็ยังติดตัวไปอยู่ เราก็ยังสามารถที่จะฝึกต่อด้วยตนเองได้อยู่นะ แต่เรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องของความเพียร ความเพียรก็หมายถึงว่าต้องต่อเนื่องนะเพราะการเดินยืนนั่งนอนเนี่ยมันมีตลอดอยู่แล้วยกเว้นที่หลับ การฝึกให้ต่อเนื่องก็หมายความว่า ในขณะปัจจุบันนั้นๆเนี่ยมันอยู่ในอาการอย่างไรล่ะก็ต้องรู้ในอาการอย่างนั้น รู้ไปเรื่อยๆรู้เบาๆรู้เล่นๆไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ทำให้การเจริญสติมันก็ทำให้มีความก้าวหน้าในความรู้สึกตัวมากขึ้นแต่ถ้าเราหย่อนนะ มาฟังธรรมแล้วมีผู้ชี้บอกแล้วเข้าใจแล้ว แต่ไม่ได้ไปปฏิบัติอย่างนี้มันก็เท่ากับว่าไม่ต่อเนื่อง แล้วก็จะเนิ่นช้า เนิ่นช้ายังไงก็คือที่จะทำให้เข้าถึงความ ที่จะทำให้ถึงการพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายเนี่ย มันพ้นไม่ทันเพราะว่าเผลอๆมันแก่มันชรามันตายไปเสียก่อน พอตายไปเสียก่อนเสร็จแล้วก็เกิดมาก็เหมือนกับว่า มันเสียเวลาเปล่า ที่เกิดมามีโอกาสฝึกแล้วแต่ก็ไม่ไปฝึก สุดท้ายก็เวียนเกิดเวียนแก่เวียนเจ็บเวียนตายอยู่อย่างเนี้ยเป็นวัฏฏะสงสารเรื่อยไปนะเพราะนั้น อย่างวันนี้ก็จะมีผู้ที่ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะ ก็เลยฟังเอาไว้แล้วก็ได้ข้อมูลมาแล้วว่าการฝึกยังไงเราก็เอาจากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังนี้ฝึกให้ต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องจริงๆจริงๆอะถ้าเราฝึกถูกมันจะไม่เครียดอะไร เพราะว่ามันเครียดทำไมอะเดินยืนนั่งมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมเมื่อก่อนไม่เห็นมันเครียดเลยตอนนี้ก็เดินยืนนั่งนอนมีอยู่ก็เพียงแต่ รู้มันแค่นั้นเอง นี่อันนี้เป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้น นะ ทีนี้เมื่อเราฝึกมากๆฝึกต่อเนื่องบ่อยๆแล้วเนี่ย มันหนีไม่พ้นหรอกสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของปัญญานะ ก่อนถึงปัญญาแบบนี้ก่อนมันจะมีเพราะการฝึกสตินี่เมื่อกี้ที่พูดมาเนาะมันเป็นจุดเริ่มต้น พอเราฝึกต่อเนื่องนานๆเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าจะมีศีลขึ้นมา มีศีลก็คือความปกติไม่มีการพูดชั่วไม่มีการทำชั่ว เพราะว่ามันมีสติในการรู้เท่าทันก่อนพูดก่อนคิด เอ๊ะไม่ใช่มันมีสติรู้เท่าทัน ก่อนที่จะพูดคือมันคิดอะไรอยู่ก็รู้ก่อนแล้ว เพราะนั้นเมื่อมันคิดอะไรมันก็รู้ทันแล้วว่าคิดแบบไหน เมื่อคิดแบบนี้ควรทำหรือไม่ควรทำสติมันก็จะเป็นตัวกลั่นกรอง ก็จะทำให้เกิดศีล แล้วต่อมาเมื่อฝึกเยอะๆอีกเมื่อมีศีลแล้วมันก็มีสมาธิ คือจิตมีความสุขมีความสงบมีความตั้งมั่น นะจิตมีความตั้งมั่นก็คือไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ อะไรกระทบก็ได้แต่รู้นะอะไรกระทบก็ได้แต่รู้เพราะว่าจิต มีสมาธิตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว พอได้แต่รู้ตรงนี้ก็โห ความทุกข์ก็น้อยลงไปเยอะแล้วเพราะว่ามันไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่มากระทบทางหูตาจมูกลิ้นกายใจ ใช่ไหมนี่ตรงนี้แค่สมาธินะโยม มีความสุข ถ้าคนที่ไม่เคยพบก็ถือว่าโอ้ชาตินี้แค่พบได้สมาธิแค่นี้ก็เป็นบุญโขแล้ว แต่เราจะไปหยุดแค่สมาธิไม่ได้จะต้องต่อไปในทางปัญญา ปัญญาในทางธรรมะคืออะไร ก็คือเห็น ความจริงนะเห็นความจริงของกายของใจ ว่า มีความไม่เที่ยงนะมีความเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตา ก็แปลว่าเห็นความจริงว่า ร่างกายจิตใจของเราเนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงทางร่างกายยังไงก็มีการเดินยืนนั่งนอนเห็นไหมเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ในกายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมา ในกายก็มีเจ็บมีปวดมีเมื่อยขึ้นมาก็จะเห็นเลยว่า มันก็เปลี่ยนแปลงตลอดมันไม่คงที่ ในจิตมันเปลี่ยนแปลงยังไงเอาเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็มีความเดี๋ยวก็มีโลภะโทสะ มีหงุดหงิดมีรำคาญมีสารพัดในใจที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ พวกนี้เปลี่ยนแปลงหมดมีการเกิดขึ้นแล้วก็เกิดดับไปเปลี่ยนแปลงหมด แล้วก็ในหมวดธรรมะก็เห็นว่าสิ่งทั้งปวงเมื่อมันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เขาเรียกว่า มันเห็นความจริงก็คือเรียกว่าเห็นธรรมนะแล้วก็เห็นความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจทั้งหมด เนาะก็จะเห็นมีความเปลี่ยนแปลงเข้าใจทั้งหมดรวมแล้วคือเห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิต ว่าตรงเนี้ยทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมะทั้งหมดเลย พอเห็นทั้งหมดแจ่มแจ้งขึ้นมาปั๊บก็เกิดเป็นวิปัสสนาญาณขึ้นมาเลยเข้าใจตามความเป็นจริงว่าที่แท้แล้วเนี่ยตัวเราทั้งตัวเนี่ยนะ มันไม่ใช่ตัวเราแหละ มันเป็นแค่สังขารปรุงแต่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน พอไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันก็เข้าใจขึ้นมาเลยว่าเอ้า ในเมื่อที่เกิดมานี่เนาะ ไม่มีอันไหนเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเราเลย พอปัญญาขั้นนี้แหละมันก็เข้าใจเรื่องความเกิดความแก่ความเจ็บความตายได้ว่า ที่เกิดมา ก็เราก็ไม่ใช่เป็นผู้เกิดมีแต่สังขารมันเกิด นะ แล้วก็ ความแก่เวลาแก่มันก็ไม่ใช่เราแก่ เพราะมันเป็นสังขารที่มันเปลี่ยนสภาพไปมันมีอายุยืนนานมันก็ต้อง เป็นเหตุปัจจัยทำให้ เขาเรียกว่าแก่ใช่ไหมแก่ก็คืออะไรล่ะ เช่นผมหงอกหนังเหี่ยวฟันหัก ชราไปนะแล้วก็เจ็บ ความเจ็บต่างๆเอ้ามันก็ไม่ใช่เราเจ็บเพราะมันเป็นสังขารที่มันทนสภาพเดิมไม่ได้มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างที่บอก นั่งนานมันก็ต้องเจ็บใช่ไหมเดินนานมันก็ต้องเมื่อยเอ้ามันก็เป็นอาการที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่เป็นเรา แล้วก็ความคิดความรู้สึกอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจเอ้ามันก็เกิดเองดับเองทั้งหมดมันก็ไม่เป็นเรา สุดท้ายเมื่อขันธ์ห้าแตกดับไป มันก็ แตกสลายไปดินใช่ไหมเพราะในตัวเรามันมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมใช่ไหม พอขันธ์ห้าแตกดับปั๊บพวกนี้ก็คืนสู่ธรรมชาติหมดเลย รวมความแล้วทั้งหมดเมื่อมีปัญญาก็จะเข้าใจว่า เราไม่ได้เกิดเราไม่ได้แก่เราไม่ได้เจ็บเราไม่ได้ตายพูดรวมๆก็คือว่ามันไม่เป็นเรา ตรงนี้แหละมันจะพ้นทุกข์ได้ พ้นทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าได้พ้นมาก็คือมีปัญญาเข้าใจแจ่มแจ้งว่า มันไม่มีเราไม่มีอันไหนเป็นเราจริงๆแค่นี้แหละเนี่ยคือหนทางการปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนก็คือสอนเรื่องทุกข์แล้วก็ พ้นทุกข์คือดับทุกข์ เมื่อปฏิบัติตามเข้าใจตามก็จะพ้นทุกข์ได้ มันนานแค่ไหนก็แล้วแต่สติปัญญา บางคนที่อาจจะปฏิบัติมานานแล้วสะสมปัญญาไว้เยอะ พูด 2-3 คำก็สามารถเข้าใจได้เลยก็สามารถพ้นทุกข์ได้ ในขณะที่กำลังฟังก็ได้ หรือบางคนอาจจะฟังแล้วสติปัญญายังไม่พอเนาะยังไม่เต็มรอบก็ต้องสะสม ปฏิบัติไปด้วยฟังไปด้วยพิจารณาไปด้วยสะสมไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็สามารถพ้นทุกข์ได้เหมือนกันนะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้มันอยู่เรื่องของ ปัญญา เพราะว่าการพ้นทุกข์ได้เนี่ยต้องพ้นทุกข์ได้ด้วยเพราะปัญญา ไม่ได้พ้นได้เพราะให้ทานรักษาศีลหรือทำสมาธิ ต้องพ้นทุกข์ได้เพราะปัญญาปัญญาก็อย่างที่ หลวงพ่อได้กล่าวมานะ อันนี้ก็คือโดยย่อเพื่อให้เห็นภาพว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราปฏิบัติเพื่ออะไรเป้าหมายสูงสุดมันอยู่ที่ไหน นะ ก็ โดยย่ออีกทีหนึ่งก็คือว่าเริ่มต้นจากการฟัง นะฟังแล้วใคร่ครวญพิจารณา เมื่อเข้าใจจากการฟังแล้วเอาความเข้าใจนี้ไปลงมือปฏิบัติ ลงมาปฏิบัติก็คือมีสติเนาะรู้ตัวเอง รู้ตัวเองรู้กาย รู้กายรู้จิตรู้เวทนาจิตธรรมก็แล้วแต่ในขณะนั้นเนี่ยมันสามารถรู้ได้ แล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นตามความเป็นจริงแล้วก็ ไม่ยึดถือสิ่งใด พอมีปัญญาแล้วนี่ว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในกายในจิตมันเป็นแค่สิ่งเกิดสิ่งดับยึดถือไม่ได้ เมื่อยึดถือไม่ได้เขาเรียกว่าเกิดการปล่อยเกิดการวาง เมื่อปล่อยเมื่อวางเห็นไหมการยึดไม่มี เมื่อยึด ไม่มีหมายความว่าไม่ยึดถือสิ่งใด สิ่งนั้นมันก็เปลี่ยนไปตามสภาพของมันแต่ไม่มีผู้ยึด เมื่อไม่มีผู้ยึดตรงนี้แหละมันก็ไม่มีผู้ทุกข์ ใช่ไหมไม่มีผู้ทุกข์ไม่มีผู้ ไม่มีคือมันไม่มีผู้อ่ะมันก็เข้าถึงความว่างคือว่างใจว่างจากตัวตนว่างจากกิเลสว่างจากตัณหาว่างจากอุปาทานตรงนี้เขาเรียกว่าเข้าถึงความว่าง เมื่อเข้าถึงความว่างตรงนี้แหละมันก็เรียกว่าขึ้นฝั่งแล้ว จากฝั่งโลกิยะขึ้นฝั่งโลกุตตระ ฝั่งนี้แหละเป็นฝั่งที่เป็นเขาเรียกว่าฝั่งของนิพพาน เพราะนั้นพวกเราถ้า มีความ ก็เรียกอะไรนะเกิดมาชาติเนี้ยมีจุดเป้าหมายสูงสุดอันแท้จริงคือต้องพ้นทุกข์ให้ได้ในชาตินี้ ตั้งใจให้มั่นอย่าหล่อแหละ <laughs> ตั้งใจให้มั่นจริงๆทำจริงหลวงพ่อเทียนบอกว่าต้องทำจริงต้องเป็นคนจริง ต้องมีเป้าหมายชัดเจนคือ ต้องถึงที่สุดแห่งทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้ให้ได้ ถ้าตั้งใจแบบนี้ มันมีกำลังมีพลังที่จะ ให้ จุดหมายปลายทางได้ นะ แต่อันนี้มันก็เป็นคำพูดที่พูดให้ฟังว่า เราจะต้องเดินทางให้ถึงสู่จุดหมายปลายทางให้ได้ อันนี้เป็นการดำรินะ มันดำริตอนไหนอ่ะก็ตอนเนี้ยกำลังเป็นปุถุชนอยู่ ยังมีตัวตนยังมีเรา ยังมีผู้ ที่ปรารถนาจะให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ตอนนี้มันยังเป็นตัวตนอยู่แต่เมื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วท่านพูดถึงเรื่องว่าไม่ใช่ตัวตนไม่มีเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเคยตั้งความหวังเอาไว้นั่นตรงนั้นจงมองให้ออกว่าเฮ้ย ตั้งความหวังตั้งธงไว้แบบนี้นี่แสดงว่ายังมีตัวตนเป็นผู้ตั้งนี่นา ยังมีตัวตนแล้วทำยังไงจะข้ามจะพ้นตัวตนไปได้ ก็เห็นว่าผู้ที่ตั้งความหวังอ่ะ อันเนี้ยจริงๆแล้วมันคือสังขาร มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง คือให้รู้สังขารว่าให้รู้ว่ามันเป็นความคิด นะความคิดมันเป็นสังขารมันเป็นอนัตตาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นที่คิดว่าเราจะต้องปฏิบัติให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันนี้ให้ได้ เฮ้ยมันคือความคิดนี่เห็นไหมมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงแต่มันเป็นความคิดก็รู้เท่าทันความคิดนี้ พอรู้เท่าทันเสร็จแล้วก็ปล่อยวางความคิด ไม่ยึดถือความคิด ความคิดก็ดับไป พอดับไปความเป็นตัวตนความเป็นตัวเราก็ดับพร้อมไป กับที่รู้เท่าทัน พอดับไปเสร็จแล้วเท่ากับว่าเอาตัวเราไม่มี ตัวเราผู้ที่จะถึงนิพพานไม่มี ถ้าเข้าใจถูกแบบนี้แหละนั่นแหละมันจะพบนิพพาน แต่ว่าถ้าเข้าใจไม่ถูกยังมีตัวเรายืนพื้นอยู่เราต้องไปถึงให้ได้เราต้องปฏิบัติธรรมให้ได้อันนี้ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิยังมีความเป็นตัวเป็นตนผู้จะไปถึง ยังไงก็ไปไม่ถึงเพราะเหตุว่ายังมีความเห็นผิดยังมีความเข้าใจผิดอยู่ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้มีความเห็นถูก มีความเข้าใจถูกเพราะฉะนั้นที่เรามาปฏิบัติส่วนหนึ่งก็คือว่าเพื่อลบล้างความเห็นผิด ให้เป็นความเห็นถูก อย่างตอนนี้เดี๋ยวนี้นะโยมลองพิจารณาดูนะว่ามันมีความเห็นถูกหรือความเห็นผิด ถ้าผู้ใด ยังมีความเห็นในขณะปัจจุบันตอนนี้ยังมีความเห็นว่าเรามาวัดป่าสุขโต เรามาวัดป่าสุขโตเรามาปฏิบัติธรรม อย่างเนี้ยเท่ากับว่ายังมีความเห็นผิดอยู่ เห็นผิดตรงที่ว่ายังมีเราอยู่ ยังมีเราเป็นผู้มายังมีเราเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนี้ก็ต้องเห็นผิดอยู่ ถ้าเห็นถูกเห็นยังไง ก็เห็นว่าไอ้ที่มาเนี่ยก็เป็นสังขารที่มันเคลื่อนไหวมา มันเปลี่ยนสภาพจากที่นั่งจากตรงโน้นเคลื่อนมานั่งอยู่ตรงนี้มันเป็นสังขาร แล้วก็ระหว่างที่นั่งมีความคิดมีความรู้สึกพวกนี้ก็เป็นสังขารทั้งหมด มันไม่มีอันไหนเป็นเราเลยเพราะฉะนั้นที่มาก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้มา แล้วตอนนี้กำลังอยู่ก็ไม่ใช่เราเป็นผู้อยู่ เพราะเหตุว่าร่างกายจิตใจเนี่ยมันก็เป็นสังขารทั้งหมดมันไม่มีอันไหนเป็นเราเลยเพราะฉะนั้นขณะปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้มีเราเป็นผู้อยู่ที่วัด แล้วต่อไปที่บอกว่าจะกลับไปบ้าน ถ้าเข้าใจผิดก็จะเข้าใจไปว่าเรากลับบ้าน แต่ถ้าว่าเข้าใจถูกก็จะรู้เลยว่าไม่มีเราเป็นผู้กลับบ้านมีแต่สังขาร ร่างกายจิตใจคือขันธ์ห้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันไปมันเปลี่ยนสภาพจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดแล้วแต่ตามเหตุการณ์ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็เป็น ก็เรียกว่ามันเป็นสังขารทั้งหมดไม่ใช่เราเพราะนั้นน่ะจึงไม่มีเราต้องกลับบ้าน ถ้าใครมีปัญญาเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้ขณะนี้ ก็สามารถพ้นทุกข์ได้ในขณะนี้ ที่พ้นทุกข์เพราะว่ารู้ว่าทุกทุกอย่างที่เรียกว่าทุกข์ หรือ ร่างกายที่เรียกว่าเป็นเราเป็นของเรา เมื่อมันเข้าใจถูกแล้วและจะมีใครเป็นทุกข์และจะมีใครต้องเป็นอะไร ไอ้ตรงที่มันไม่มีใครต้องเป็นอะไรนี่แหละนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัญญา ถ้ามีปัญญาเข้าใจเนี่ยมันก็สามารถพ้นทุกข์ได้เลยแต่ถ้าไม่เข้าใจมันก็อย่างว่าเนาะ มันก็เนิ่นช้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าใจแจ่มแจ้ง แล้วตอนนี้กำลังบอกให้เข้าใจแจ่มแจ้งอยู่แล้วว่าขณะนี้ มันไม่มีเรา เมื่อไม่มีเรา ไม่มีทุกข์จริงๆ ใครจะทุกข์อ่ะ เข้าใจได้เลยนะในเมื่อมันไม่เป็นเรามันไม่ใช่เรามันไม่มีเรา ก็จึงไม่มีใครทุกข์ แต่ที่มันทุกข์อ่ะที่โยมบอกว่าก็เนี่ยยังทุกข์อยู่ยังปวดอยู่ไง ก็ชี้ลงไปที่ปวดก็คือสักแต่ว่าปวดคือเป็นความปวด มันไม่ใช่เป็นเรา ใช่ไหมอย่างที่เมื่อกี้นำสวดตอนทำวัดเมื่อสักครู่เนี่ย รูปังไล่มาเลยนะตั้งแต่อนิจจังรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจัง รูปังอนิจจาเวทนาอนิจจัง เวทนาอนิจจัง เอาใหม่ รูปังรูปังอนิจ จัง นะ เวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง นี่พูดถึง ก็คือพูดถึงร่างกายจิตใจของเราแหละทั้งหมดคือห้าขันธ์เนี้ยก็คือร่างกายจิตใจ ของตัวเองแล้วเมื่อมันเป็นอนิจจังคือมันไม่เที่ยงเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะไอ้นี่พูดถึงความเป็นอนิจจังแล้วต่อมาพูดถึงอนัตตารูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารา อนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตน นี่ไงก็คืออยู่ในตัวที่เรียกว่าตัวเรานี่แหละ ความจริงมันไม่ใช่ตัวตน แต่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันมีลักษณะคุณสมบัติเฉพาะขันธ์ว่าแต่ละขันธ์เนี่ยคุณลักษณะสมบัติของมันเป็นยังไง มันไม่ใช่เป็นเรามันไม่ใช่ของเรา ถ้าเข้าใจในปัจจุบันตรงนี้มันสามารถพ้นทุกข์ได้เลยว่าทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เป็นเรามันไม่ใช่เรา แล้วไหนอะใครจะทุกข์อะ เวลาทุกข์ก็คือเวทนามันมีความรู้สึกไม่สบายใช่ไหมเป็นเวทนาเวทนาไม่ใช่เราเพราะฉะนั้น เวทนามันไม่ใช่เราเมื่อมันไม่ใช่เราก็แล้วแต่มันจะเป็นยังไงล่ะสุขบ้างทุกข์บ้างก็เป็นเรื่องของ ขันธ์ ไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่มีอยู่จริงๆไม่มีอะไรเป็นเราเลย แม้กระทั่งกรรมฐานเนี่ยกรรมฐานอื่นๆเนี่ย ทุกกรรมฐาน ทำไมต้องมาเรียนรู้กรรมฐานก็มาเรียนรู้ว่า ไอ้กรรมฐานที่เราฝึกแต่ละอย่างอ่ะเพื่อให้เกิดปัญญา เป้าหมายสูงสุดเพื่อให้เข้าใจว่าจริงๆอ่ะไม่มีสิ่งไหนเป็นเราเลย เช่นการพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อุจจาระปัสสาวะอะไรเนี่ยเป็นของที่ไม่งาม แต่อีกสิ่งหนึ่งถ้าเข้าใจได้มันก็ แต่ละอย่างมันไม่มีอันไหนเป็นเราเลย ไม่มีอันไหนเป็นของเราเลย ขนก็คือเป็นขนเล็บก็คือเป็นเล็บ นะกระดูกก็เป็นกระดูกมันเป็นสิ่งนั้นน่ะ แต่ไม่มีสิ่งไหนเป็นเรา เพราะนั้นยืนหยัดยืนยันด้วยปัญญาตรงนี้กัดติดจดจ่ออย่าหลงอย่าลืม ว่าทุกอย่าง ที่มีอยู่ในขณะนี้ที่ปรากฏให้รับรู้รับทราบ ไม่มีสิ่งไหนเป็นเราเลยเป็นแค่สิ่งนั้นเป็นสักแต่ว่าสิ่งนั้นนั้น เอาตรงนี้ให้แม่น นะให้แม่นลืมเมื่อไหร่ให้รู้เร็ว <laughs> ลืมเมื่อไหร่ให้รู้เร็วว่าเอ้าหลงไปยึดแล้วเข้าใจผิดแล้วเปลี่ยนมาเป็นให้เข้าใจถูกเสีย ในฉับพลันทันด่วน เมื่อเข้าใจถูกก็ ยังไงก็พ้นทุกข์ในขณะที่เข้าใจถูก นะอันนี้ก็หลวงพ่อก็ได้พูดมาแบบมั่นอกมั่นใจว่าถ้าปฏิบัติจริง นะปฏิบัติจริงทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนจริงๆพ้นทุกข์ได้จริง แล้วก็ได้ในปัจจุบันชาตินี้เดี๋ยวนี้ก็ยังได้ถ้ามีปัญญาอย่างที่หลวงพ่อว่า ก็สมควรกับเวลานะกราบพระพร้อมกัน